สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านนายต้นนะครับ หลังจากที่เราได้รีวิว ปลาสวยงามไป วันนี้เราจะมารีวิวสัตว์บกกันว่ามีอะไรบ้าง นี่เราเดินออกมาก็จะเจอ เต่าซูคาต้า นี่เต่าซูคาต้า มันก็จะมีหลายไซส์หลายขนาดนะครับ ราคาก็จะอยู่ประมาณนี้ นี่ ราคาก็จะ มีหลายราคา อืม มันจะมีหลายไซส์นะครับ จากเล็กไปใหญ่เลยทีเดียว เต่าซูคาต้านี่ก็ตัว ตัวใหญ่จริงๆก็คนสามารถขี่ได้อะเด็กสามารถขี่ได้อะครับ นี่ อ่า อ่า เดี๋ยวเราไปดูสัตว์เลี้ยงตัวต่อไปว่ามีอะไรบ้าง นี่ มาก็จะมีแมว นี่
ขอจับมือหน่อย
มีแมว นี่ หลายสี
จับมือนะครับ
นี่
จับมือนะครับ
มีแมว นี่ ต่อมาก็จะมีแพรรี่ด็อก นี่ หรือว่ากระรอกบินของบ้านเรา ดูตัวนี้ดิ ดูตัวนี้ดิ ตัวนี้ดิทุกคน โอ้โห เล่นกล้องเลย เล่นกล้องเลย นี่ มันก็เป็นไซส์ใหญ่แล้วนะ ไซส์นี้ก็ถือว่าเชื่องแล้ว เพราะว่าทางร้านได้ปรับทัศนคติมันแล้ว เพราะว่านี่ในลักษณะก็คือการแยก กรงละตัวกรงละตัวมันก็จะทำให้
ไม่หนูจะ
ความดุของมันลดลง ถ้ามันอยู่เป็นฝูงมันก็จะมีความดุ อ่า แต่นี้ก็น่ารักแล้ว เดี๋ยวให้เจ้าของร้านเขาจับให้ดู
อะไร
แพรรี่ด็อก เล่นให้ดูซิ
เอามาเล่นตัวนี้ตัวเล่นได้ทุกตัว
อ่าเล่นได้ทุกตัวเลย
ตัวเล่นได้ทุก
นี่เห็นไหม
เอ้
อ่าตัวนี้
ย
นี่
ผูกเชือกไว้
ปล่อยปล่อยปล่อยเฮ้ย
เออ เดี๋ยวคอยดูนะคอยดูนะ เพราะว่ามันเชื่องมาก อ่า
เล่นได้ทุกตัวเออ
เดี๋ยวปรับทัศนคติมันแล้วทางนี้เล่นกล้องหน่อย นี่ พวกนี้ก็จะเป็นสายดุหน่อย สายรุนแรง
ขอลูกหมอนมันหน่อย
ต้องทำต้องทำมัน
เออ
ดุดุนี่ตรงนี้ก็จะมีแมว นี่เป็นแมวเปอร์เซียนะ มีหลายสีเลย นี่ก็มีสีดำ
โอ้ย
ดำดุเลยทีเดียว
จึงตูดมัน
นี่ นี่ หน้าตาน่ารักเลยทีเดียว นี่สีขาวสีขาว
เพราะหนูจะปิดประตูนิ้วหนูมันออก
เออ ข้างบนก็จะตัวเล็กลงมาหน่อย นี่ ตามันดิดูตามันดิทุกคน นี่
ไปล้างมือปัด
อืมแพรรี่ด็อกมีแมวต่อมาก็จะเป็น ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูชูก้ากันดีกว่า
เขาส่งก็จิ้มตุ่น
เรามาดูชูก้า มีชูก้าด้วย อืมนี่ทุกคน คนเห็นไหม นี่เห็นไหม ชูก้าสีขาวเลย นี่ ตรงนี้ก็จะเป็นกรงชูก้าทั้งหมดเลยนะครับ นี่
ไหนแล้วอ่ะ
นี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์มันนี่ อาหารของมันก็จะเป็น หนอนนกเนี่ย นี่นี่คืออาหารของมัน
แล้วก็แตงโมพ่อได้ไง
นี่
พ่อมาถ่ายนี้สิ
เรามีหนูด้วยเนี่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 ย นี่
พ่อคะ เออ
นี่
พ่อมาถ่ายนี้สิ
อ่าใช่อะไรไปจะไปดู
ถ่ายถ่ายนี่
มันคืออะไร อ๋อชูก้ามันกำลังกินเลย นี่แตงโมอาหารโปรดชูก้าก็จะกินผลไม
พ่อก็ไปถ่ายน้กแก้วด้วย
ดูตามันตามันโตมากเลยชูก้า
พ่อไปถ่ายนกแก้วไป
อ่า โอเค ตรงนี้ก็จะมี cockatiel เป็นลูกป้อนนะครับข้างในอยู่ในตู้อบ นี่รักษาไว้อย่างดีก็มีเลิฟเบิร์ดด้วยนี่ รอเจ้าของมาเอานะครับทุกคนนะ อ่ะสยายปีกนี่บิดขี้เกียจนิดนึง นะ เดี๋ยวออกมาดูข้างนอกกัน ว่ามีอะไรบ้างอ่ามีนกแก้ว sun conure นี่อยู่ตัวเดียวโดดๆเลย อ่าต่อมาก็เป็นฟิน ฟินเจ็ดสี ฟินเจ็ดสีนี่มันสวยนะ รูปร่างลักษณะปีก ปากโอ้ มันก็จะมีหลายสี อ่าต่อมาก็เป็นนกเขา เขาชวาสามสี นี่ ตัวก็จะออกแบบสีนวลๆอ่า รองลงมาก็จะมีกระต่าย นี่ กระต่ายเดี๋ยวเราไล่ๆไปทีละกรงนะ อ่านี่ก็เป็นกระต่ายเหมือนกันแต่เป็นตัวใหญ่ นี่ ตัวใหญ่ก็จะอยู่เป็นตัวเดียว อันนี้หงส์หยก
น่าจะออก
อ่านี่หงส์หยกสีสวยเลย นี่สีออกไข่นะสีออกไข่ ข้างบนก็เป็นหงส์หยก
เอามาถ่ายนี้ด้วย
โหตัวนี้สีเหลือง สีเหลืองสวยเลยตัวเนี้ย
เฮ้ย
เหลืองสวยเลย อ่ะ ต่อไปก็เป็นเลิฟเบิร์ด
ตัวอะไรวะ
นี่ร้านนี้ก็มีสัตว์เลี้ยงเยอะแยะมากมาย
กระต่ายอะไรอ่ะ
เลิฟเยอะ เลิฟเบิร์ดโอ้โหตัวเขียวปากแดงตัวเหลืองปากแดงเลยทีเดียว ขอบตาสวยมาก
อะไรหูยาวขนาดนี้
อ่า
อันนี้กระต่ายอะไรอ่ะทำไมหูยาวขนาดนี้
ต่อมา นี่
กระต่ายผี
ต่อมาก็จะเป็น
เอ้ยอันนี้
pineapple
เนี่ย
นี่สีสันสวยงาม อ่า นี่ก็มา green cheek
กูยังไม่สบายอยู่เลยยังนอนอยู่เลย
green cheek normal นี่เฮ้ยมีเม่นด้วยทุกคนทุกคน เม่นแคะเม่นแคะตัวเล็กเม่นแคะอ่ะดูตามดิดูตามนี่
ไอ้ไงอ่ะ
มันมองแล้วอ่ะ นี่เม่นแคะ
ไม่แข็ง
อ่าสองตัว
เฮ้ยพ่อ
อ่าอ่าเดี๋ยวเราไปดูต่อไป นี่นกแก้ว cockatiel ดูรูปร่างลักษณะของมันนะทุกคนสีสันสวยงามมากมีงอนด้วย แก้มแดงตาดำโอ้ สวยงามมาก เวลามันผิวปากนะทุกคนนะ มันเพราะมากเลยนะ อ่า
จุ๊ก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 หัวจุ๊กจุ๊ก
นี่นกพอพัด นี่นกพอพัด
โยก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 ทำไมมันไม่โยกเลย
อ่ะมีหนูควันด้วย นี่ มีหนูควันด้วยทุกคน อ่าขอไปหน่อยจ้าอืม
โยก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 
อ่านี่ sun conure นี่ก็จะเอาไปเป็นแม่พันธุ์ได้นะทุกคนนะ
ขี้มาด้วยดีว่ะ เอาขอจ้า
สอบถามได้
เออถ่ายอยู่ว่ามันนี้สิ
อ่าโอเคนี่ก็เป็นนกเขา นกเขาบ้านๆเอาไปใช้เป็นนกต่อนะทุกคน
อันนี้ก็เป็นนกเขาเนี่ย
เราสามารถเอาไปเป็นนกต่อได้ หรือว่าจะเอาไปเลี้ยงไว้ขันที่บ้านได้
อันนี้ก็เป็นนก อ้านกนี่
โอเค
พ่อไป
ตรงนี้ก็จะมีแค่นี้
เมียแคส
สำหรับ
เมียแคสจะจิ้มตัวมัน
สำหรับสัตว์บกสัตว์ปีก
จิ้มตัว
ก็จะมีประมาณแค่นี้ใครสนใจ
ไม่ใช่ลองดู
ก็มาที่ร้านนายต้นได้ครับที่ตลาดศรีเมือง ราชบุรี มาได้มาจับมาจองได้ ไม่ว่าจะเป็น prairie dog นี่ตัวนี้ ใหญ่ๆกันเลยทีเดียวเชื่องเชื่อง อย่างใหญ่อย่างเชื่อง
พ่อมันใส่ชุดได้ด้วยนะ
นี่ อ่าใช่เนี่ยดูรูปทุกคน นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้มันน่ารัก
มันมีตัวขาวอุ้ย
เออ จับมือจับมือจับมือ
ไม่อะกลัวมันข่วน
เออมันอยากจับมือเนี่ยเนี่ยมันไม่กัดนะทุกคนนะมันก็แค่อยากจับมือเราดูตามันดิ ดูดิมันฟินอะเวลาที่เราได้จับมือมันอะ มันขี้อ้อนครับทุกคน
มันดีใจไง
ใช่ใช่ไอสัตว์ตัวนี้มันขี้อ้อนมันชอบให้เราแบบเนี่ยเกาคางมัน เนี่ยถ้าเราเกาคางมันเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมมันฟินมากเลยเนี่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 ย เนี่ยเนี่ยมันมันชอบมันขี้อ้อนมันก็เหมือนแมวตัวหนึ่ง
ตัวหนึ่งพอลงไปแล้ว
ไอ สิ่งที่ดีของมันก็คือขี้ของมันไม่เหม็นนะ มันสามารถเลี้ยงไว้ในห้องได้สบายเลยแล้วมันขี้อ้อนมันจะร้องวัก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  โอเคครับ ทางด้านสัตว์บกสัตว์ปีก
อันนี้ดุพ่อ
ที่จะเป็นสัตว์เลี้ยงก็มีประมาณแค่นี้
ถ่ายรูปอันนี้ด้วยดิ
ใครสนใจอะไรก็ทักมาที่
พ่อ
ใต้คอมเมนต์ได้
พ่อครับ
เดี๋ยวจะบอกให้ครับ
พ่อครับ
ครับ
นี่
โอเค อ่าสองตัว โอเค bye bye